สวัสดีค่ะคุณอามี่ค่ะ
สวัสดีครับ
เป็นยังไงบ้างคะ
กำลังจะออกกิจกรรมนะฮะอินเดียทีมจะไปจวมจะไปแจมร่วมกับเวสป้าแอนลัมเบต้านะฮะ
จะไปจวมแล้วนะ
อ่าค่ะ ตอนนี้ขับเวสป้าเป็นยังไงบ้าง
ก็โอเคนะที่บ้านก็มีอยู่สองคันแต่คันนี้แปลกไปนิดนึงนะฮะ
ค่ะ ไม่เหลือที่ให้ใครเลยใช่ไหมคะ
ใช่แล้วนะฮะเต็มคันนะฮะ
ความต้องความรู้สึกของเจ้าของนิดนึง
เป็นห่วงสายเกียร์จะขาดอย่างเดียว แล้วก็รถจะหักท่อนหรือเปล่าก็ไม่รู้
โอเคใช่ไหมคะ
ครับผมออกค่ายใช่ไหม
วันนี้ดีใจมาก ตั้งใจจะไปปลูกต้นไม้ให้เต็มมือเลยค่ะ
ครับผม อย่าอย่ากอดคุณพงษ์นะ
อ๋อค่ะไม่ได้ค่ะวันนี้แฟนแฟนสาวเข้ามา
เดี๋ยวเดี๋ยวจะแฉนะเดี๋ยวจะแฉนะ
แต่โคตรเกลียดพินิจใจเลยครับพินิจใจแม่งโคตร
ปีนี้ใจ เป็นยังไงบ้าง
สนุกดีครับ
ตอนนี้ขบวนเราเพิ่งเริ่มออกนะคะ เพื่อไปช่วยบ้านบ่อแพ อ๋อ อ๋อเดี๋ยวแหละ ระมัดระวังหน่อยนะคะ ขี่ระวังระวังนะคะ เรื่อยๆค่ะเรื่อยๆ หนึ่งสอง สวัสดีค่ะ ตอนนี้เรากำลังอยู่ที่โรงเรียนบ้านบ่อแพรนะคะซึ่งเป็นทำกิจกรรมครั้งหนึ่งที่พวกเราอินดี้ทีมได้มาร่วมกันนะคะ
ครับผม
กับ คลับเวสป้าแอนลัมเบสตาค่ะ วันนี้นะคะกิจกรรมของเราก็มีนะคะทางโรงเรียนค่ะ เข้ามาต้อนรับอย่างดีเลยทีเดียวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นครูใหญ่นะคะ แล้วก็ กำนันหมู่บ้านนะคะ ก็มาต้อนรับเราอย่างดีเลยนะคะ ซึ่งตอนนี้จะเห็นได้ว่าเวสป้าของเราก็จอดเรียงอยู่ตรงนี้แล้วนะคะ ซึ่งแต่ละคนเห็นสีหน้าไหมคะ เห็นสีหน้าไหมคะนั่นเลยค่ะ เป็นรอยยิ้มที่แบบว่าน่ารักมากๆเลยนะคะ วันนี้ค่ะเราก็มีของมามอบให้กับทางโรงเรียนด้วย แล้วก็ยังมีกิจกรรมอีกหลากหลายอย่างเช่นนะคะทำนุบำรุงสถานที่ซ่อมแซมนะคะ ให้มันดูสะอาดตานิดนึง และก็นอกจากนั้นก็น่าจะเป็นการไปปลูกต้นไม้ที่บริเวณริมคลองนั่นเองค่ะ
อีกหนึ่งแกนนำของตรงนี้นะครับ
ได้ยินเสียงนี้ไหมครับ
ได้ยินนะครับนี่คือคุณพงษ์พีระ
มันสนุกมากเลยนะครับ
นะ ถือว่าเป็นแกนนำอีกคนหนึ่งนะครับที่มาเข้าร่วม
ถูกต้องครับ
มาร่วมต้อนรับพวกเราชาวคณะ
กันตรงนี้นะครับ
เวสป้าและเบต้าหาดใหญ่ นะครับ ซึ่งเรามีสมาชิกอยู่ทั้งสิ้นประมาณ หกสิบ คันนะครับ แต่ว่าวันนี้ด้วยความจำเป็นก็มาได้เพียงแค่ สามสิบ กว่าคัน
พัฒนาโรงเรียนก่อนนะครับฟื้นฟูปรับป่รุงเดี๋ยวก็มีอาจจะทาสงทาสีอะไรเดี๋ยวก็ว่ากันไปนะครับ
ใช ทาสีถางอะไรแบบนี้อะไรที่มันรกๆก็แบบว่านะ ให้มันดูเรียบร้อยเลยนะคะตอนนี้ต้นไม้เรารวบรวมมาได้ประมาณสองร้อยต้นนะคะ
นะครับผม ครับผม
ก็จะมีกลุ่มอนุรักษ์ที่เป็นความหลากหลายทางชีวภาพตัวลุงไข่นะคะ
ครับ
ต้นหลุมพอห้าสิบต้นนะคะ ต้นฮอกกานียี่สิบห้าต้นแล้วก็
ครับผม ตะเคียนหินนะครับยี่สิบห้าต้นนะครับ
หิน ค่ะ
สะเดาเทียมห้าสิบต้นนะครับ
และจวงเทพทาไรห้าสิบต้นนะคะสร้างความร่มรื่นให้กับแถวๆบ้านบ่อแพบ้านเราตรงนี้ที่บอก
เทพทาโร ครับผม ใช่ครับสองร้อยต้น
สองร้อยต้น
ไหวกันหรือเปล่าหรือว่าน้อยเกินไป
น่าจะน้อยเกินไปก็ ลงมือนะคะร่วมกันบูรณะและก็ทำความสะอาดนะคะ อะไรที่มันดีอยู่แล้วนะคะก็ อย่าไปทำให้มันเสียนะคะ
อันอันอันนี้ผิดประเภทไหมครับ
ไม่ใช่เกิดว่าต้นไม้สวยสวยทำไปทำมาตัด
เอาจอบมาขูดผิดประเภทไหมครับ
สองสามวันให้หลังตาย
ดีจริงๆเลย มารวมพลังพวกเรามาสู้กันด้วยใจ มาเราออกไปให้มันสะใจไม่ต้องย
เหนื่อยไหมคะ เบาเกินไปไหม
สู้สู้
เบา คุณอามิ
ครับ
ทำอะไรคะ
เช็ดม้าหินอ่อนครับ เต็มเต็มไปด้วยความสกปรกตอนนี้สะอาดแล้วครับ บอสบอส train มาดีครับ
อัศวินม้าไม้อยู่บนม้าที่สลัดจากฟ้า
นี่นี่พี่ชายนะครับ สัมภาษณ์นิดนึงทาสีรถกับทาสีรั้วไหนยากกว่ากันครับ
ตาสีรั้วครับ
<laughs> ต้องใช้ใจก่อนครับ
ครับผม
<laughs> จะเสร็จแล้วนะเนี่ย
ครับ
โอ้โห
ใกล้เสร็จแล้วครับ
นะครับ นี่คืองานเบื้องหลังนะครับ กลิ่นอายของการขัดออฟฟิศยังอยู่นะครับ นี่ก็คือพลังที่หลงเหลือจากครั้งนั้นนะครับ ต้องบอกว่างานแบบนี้ชิลๆมากนะฮะออฟฟิศยิ่งกว่านี้นะครับ <laughs>
งานยังน้อยค่ะเดี๋ยวกลับไปหัดที่ออฟฟิศต่อเสาร์หน้า
โอ้โหนะครับขอให้จริง
คุณแล้วนะครับ
ตอนนี้นะคะเรากำลังเดินทางไปปลูกต้นไม้บริเวณริมคลองค่ะซึ่งต้นไม้นะคะจำนวนสองร้อยกว่าต้น
นะครับ ครับ อือฮึ
ตอนนี้ก็ได้อยู่ในมือของทุกคนแล้วนะคะเพื่อที่จะ
ครับผม
เดินไปอีกสักประมาณเห็นคุณภูริยะบอกประมาณแปดกิโลไม่รู้จะถึงหรือเปล่า
ครับ สองสองโค้งครับ ไม่เยอะครับ
อ๋อสองโค้ง
ซ้ายกับขวาครับ
โอเคค่ะ
อย่างละยี่สิบรอบ
へちゃら笑顔ウルトラ Z で今日もあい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 やらへちゃら何が起きても気分はへのへのカッパチャラへちゃら胸がパチパチするほど騒ぐ元気玉。 Fuck you!